สามวิธีแก้ไข เมื่อหมดกำลังใจในการลงทุน ช่วงนี้ก็มีเพื่อนๆ ลูกเพจเขียนเข้ามาปรึกษาเยอะนะครับ ว่าท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจในการลงทุนทำยังไงดีใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคนที่เป็นลูกศิษย์ผมจะรู้ว่า เวลาที่เกิดเหตุการณ์อย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เป็นเหมือนกับ Black Swan เนี่ยจริงๆแล้วเราถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ ศึกษามาอย่างแตกฉานจริงๆเหตุการณ์แบบนี้ควรจะมาช่วยเสริมเรานะช่วยทำให้พอร์ตเราดีขึ้นช่วยทำให้ปันผลเราเติบโตเร็วขึ้นโอเคป่ะนี่คือสำหรับคนที่ทะลุปรุโปร่งแล้วแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะกันจริงๆแล้วเหตุการณ์เนี้ยถ้าเรา เก่งแล้วเนี่ยเราต้อง มันต้องเป็นคุณกับเรานะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นเรานี้มาพูดว่า มีหลายคนเนี่ยเจอเหตุการณ์ความผันผวนความแปรปรวนของตลาดเนี่ยก็ทำให้ ท้อแท้สิ้นหวังกำลังใจใช่ไหมจะทำยังไงที่จะ comeback ได้อ่า เพื่อนๆอย่าคิดนะว่าผมเนี่ย หรือเซียนคนไหนๆเนี่ย ทุกคนเนี่ยชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่พอร์ตมาจากจากหนึ่งมาร้อยเนี่ยนะสมมุติว่าเป็นเป็น percentage นะจริงๆแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเซียนบางคนก็เป็นหลายพันล้านหมื่นล้านแล้วแต่ว่าสมมุติว่าเป็นเราสมมุติเป็นสเกลหนึ่งถึงร้อยแล้วกันไม่ว่าร้อยของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาจะคือพันล้านหรือหมื่นล้านก็ตามเนี่ย จากหนึ่งถึงร้อยของทุกคนทุกเซียนนะแม้กระทั่งผมเองหรือดอกเตอร์นิเวศหรือใครก็ตาม หรือกระทั่งระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะไม่ใช่ว่าหนึ่งมาสองมาสิบมายี่สิบมาห้าสิบมาร้อยไม่ใช่ของทุกคนมันเป็นทางโค้งหมด คือหนึ่งใช่ไหมมาสิบ ลงไปห้า ห้าขึ้นไปสี่สิบ ลงมาสามสิบขึ้นไปห้าสิบลงมายี่สิบห้าขึ้นไปเจ็ดสิบห้าลงมาหกสิบ หกสิบขึ้นไปแปดสิบแปดสิบลงมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบขึ้นไปร้อยมันเป็นทางโค้งตลอดเวลาขึ้นขึ้นลงลงตลอดเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเซียนที่เก่งแค่ไหนเนี่ยทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องเผชิญกับสภาวะอารมณ์ที่ขึ้นลงของในตลาดเพราะในในตลาดหรือ Mister Market เนี่ยมันอารมณ์แปรปรวนมากโอเคว่าคุณดูตัวอย่างได้ง่ายๆว่า เอออย่างสมมติเซียนในบ้านเราก็ได้หลายคนอย่างที่เป็นที่รู้กันใช่ไหมก็บางคนเคยขึ้นไประดับหมื่นล้าน ต่อมาก็ลงมาเหลือ สองสามพันล้านก็ยังมีบางคนเคยไประดับ เป็นพันกับหลายพันกลับมาหลักหลายร้อยก็ยังมีเพราะฉะนั้นเซียนเหล่านี้เขาต้องมีวิธีการจัดการกับตัวเองในเวลาที่เผชิญภาวะอารมณ์แบบนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเจอนะเขาก็เคยเจอเหมือนเราทุกคนนั่นแหละแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะดีลกับมันผิดวิธีทุกคนส่วนใหญ่พยายามจะหวังว่าเรา ลงทุนในหุ้นตัวที่ดีแล้วเลือกหุ้นดีแล้วเราจะต้องไม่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 ประสบกับสภาวะที่พอร์ตสีแดงหนักๆอันนั้นเป็น mindset ที่ผิดตั้งแต่ต้นเซียนที่เก่งๆแบบว่าแจ้งเกิดได้พอร์ตขึ้นไปเป็นหมื่นล้านเนี่ยยังสามารถจะเจอเหตุการณ์วิกฤตแล้วพอร์ต drop มาเหลือหลัก ไม่กี่พันได้เลยใช่ไหมคือพูดง่ายๆว่าลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเพราะนั้นมันเป็นเหมือนกับว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เคยลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ป่ะ เออเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคนเหล่านี้เขาก็กลับเป็น new high หมดพอร์ตสุดท้ายก็กลับเป็น new high หมดไม่ว่าเขาจะลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสุดท้ายพอร์ตเขาก็กลับไป new high ได้ใช่ไหมเพราะเขาไม่เสียกำลังใจไปซะก่อนเพราะนั้น mindset ที่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคาดหวังหรือพยายามอ้อนวอนฟ้าดินว่าขออย่าให้ผมเจอเหตุการณ์แบบนั้นเลยทนไม่ไหวไม่ใช่อันนั้นผิดเราต้องกลับด้านคือเราต้องบอกว่าฉันมีจิตใจเข้มแข็งมีหัวใจที่เข้มแข็งแม้จะเจอสภาวะแบบนั้น comeback ได้ทุกครั้ง ฉันเจอเหตุการณ์อย่างนั้นฉันทำงานหนักขึ้นฉัน comeback ได้ใหม่ทุกครั้งเกิด new high ใหม่ทุกครั้งโอเคป่ะนี่คือ mindset ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์สามเทคนิค ที่ผมใช้มาตลอดสิบสามปีในการที่แบบวันที่มันแบบชีวิตมืดมนสุดๆแล้วรู้สึกว่าแบบเอ่อท้อแท้ รู้สึกต้องการกำลังใจรู้สึกต้องการมี change ในชีวิตต้องการสร้าง change มีเทคนิคอย่างไรบ้าง จะแชร์ฟังสามข้อแรกเลยเนี่ยเรียกว่า state management แปลเป็นไทยมาจะไม่ตรงนิดนึงก็คือเหมือนกับว่าการบริหารจัดการสภาวะของเราสภาวะจิตของเราอะไรเงี้ยเทคนิคนี้ผมได้มาจากเอ่อโทนี่โรบินส์นะครับหลายคนอาจจะรู้จักนะโทนี่โรบินส์ก็เป็นแบบว่าเป็น life coach ระดับชั้นอันดับหนึ่งของโลกพูดง่ายๆคนคนจ่ายเงินไปเรียนกับเขาเนี่ยจ่ายเงินเป็นแสนเพื่อไปเรียนกับเขาแค่ สองสามวันเราไม่ได้ไปเรียนกับกลุ่มเล็กๆนะคือเรียนแบบว่าเออเป็นคลาสใหญ่มาก สี่ห้าร้อยคนจ่ายคนละแสนไปเรียนเขาสองสามวันเนี่ยนี่คือเป็นแบบระดับโลกอ่ะเขาให้เทคนิคหนึ่งที่ผมอ่านเจอเมื่อสิบปีก่อนนะแล้วผมใช้ทุกครั้งเวลาที่ผมจิตตก ไม่ว่าจะจากการลงทุนหรือจากเหตุการณ์ธุรกิจอะไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการลงทุนเป็นหลักแล้ว เขาบอกว่า state management เนี่ยมีจริงๆมันมีหลายข้อนะแต่ผมแชร์ให้ฟังสองข้อแล้วกันข้อแรกเลยก็คือว่าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราพ่ายแพ้จิตตกหดหู่ใช่ไหมท้อแท้ เอ่อ state management ข้อแรกคือการเอ่อทำสิ่งที่เรียกว่า ให้ คนไทยชอบพูดว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหมแต่อันนี้มันเหมือนกับว่ากลับกันนิดนึงคือแน่นอนโดยโดย concept ใหญ่เนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยถูกคือเมื่อจิตเราดีร่างกายเราก็ดีไปด้วยจิตเราตกร่างกายเราก็ตกไปด้วยนะแต่ว่าแต่ว่าในบางครั้งที่ที่จิตมันตกจริงๆเนี่ย เราสามารถทำย้อนกลับได้คือ ดึงร่างกายขึ้นมาก่อน แล้วจิตใจมันค่อยดีตามนะเพราะฉะนั้นข้อแรกของ state management ก็คือการที่เรา เปลี่ยน อิริยาบถร่างกายเช่นถ้าใครไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ลองเริ่มออกกำลังกายในช่วงจิตตกจะช่วยให้ดึงจิตขึ้นมาได้อาจออกไปเตะบอลกับเพื่อนเข้าจิมเข้าฟิตเนสไปวิ่งบนลู่วิ่งไปวิ่งที่ชายหาดใช่ไหมไปเดินป่า อันนี้คือข้อแรกหรือหรือใครที่ออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วการเปลี่ยนอิริยาบถอาจจะหมายถึงการที่แบบว่าออกไปเจอผู้คนออกไปเที่ยวต่างจังหวัดออกไป พักผ่อน relax บ้างนะนี่คือ state management ตัวแรก state management ตัวที่สองก็คือการ refocus ข้อนี้โทนี่โรบินพูดไว้ดีมากเลยเขาบอกว่า จิตเราเนี่ยเหมือน กล้องวิดีโอใช่ไหมสมมุติเราเข้าไปในปาร์ตี้งานปาร์ตี้อันนึงเนี่ย กล้องวิดีโอของเราอะสามารถถ่ายได้แค่เฟรมเดียว ในเวลานั้นๆใช่ป่ะสมมุติในปาร์ตี้เนี้ยมีคนอยู่แบบเป็นร้อยคนอ่าแล้วก็เอ่อแต่ละแต่ละวงวงเล็กในปาร์ตี้นั้นๆเนี่ยวงย่อยเนี่ย ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแตกต่างกันในปาร์ตี้นั้นอาจจะมีในมุมนึงที่คนกำลังชกต่อยกันทะเลาะกัน เรื่องผู้หญิงเรื่องเหล้าเรื่องอะไรก็ตาม อีกมุมนึงอาจจะมีคนตกหลุมรักกัน กำลังเจอแฟนเจอรักแรกพบอาจจะนำพาไปสู่การแต่งงานอีกมุมนึงอาจจะเจอคนเอ่อเล่นไพ่กันเล่นการพนันกันนะอีกมุมนึงอาจจะเจอคนที่กำลังคุยเรื่องธุรกิจกันจับแมทช์ธุรกิจกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในปาร์ตี้แห่งนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเยอะไปหมดเลย แต่ว่ากล้อง วิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยหรือจิตของเราเนี่ยมันถ่ายได้แค่อันเดียวถ้ากล้องวิดีโอตัวนี้มันไปถ่ายมุมที่คนคุยธุรกิจกันคนคนคุยเรื่องการให้ความรู้กัน educate กันสร้างแรงบันดาลใจให้กันแล้วกันเขาบอกเฮ้ยปาร์ตี้นี้ดีว่ะ มีเอ่อครีเอทีฟมากใช่ไหมทุกคนใฝ่รู้ทุกคนอยากจะ พัฒนาตัวเองให้ร่ำรวยให้ขึ้นให้เก่งขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่ากล้องตัวนี้ไปถ่ายมุมที่คนชกต่อยกันต่อสู้กันเรื่องผู้หญิงเรื่องเหล้ายา เขาจะบอกว่าปาร์ตี้เนี้ย ชั้นต่ำมากสลดหดหู่มากมีแต่คนห่วยๆมาต่อสู้กันอะไรเงี้ย เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างในโลกหรือใน ประเทศเนี่ยมันก็ดำเนินไปโดยภาพใหญ่เนี่ยมันมี ทั้งบวกลบหมด แต่ว่าเราจะรู้สึกยังไงเราจะจิตตกเราจะหดหู่ขึ้นอยู่กับเรา โฟกัสไปเรื่องอะไรถ้าเราจิตตกแปลว่าเรากำลังโฟกัสไปในจุดที่ มัน บั่นทอนพลังเราใช่ไหมถ้าพูดอีกแบบนึงก็คือว่า ถ้าเราเคยพอร์ตสมมุตินะเคยพอร์ตร้อยล้าน แล้วตอนนี้มันหดมาเหลือเจ็ดสิบล้าน ถ้าเราหดหู่มากก็แปลว่าเราอะเอ่อโฟกัสกับสามสิบล้านที่มันหายไปใช่ไหม แต่ลองลองคิดอีกแบบนึงบอกว่าเฮ้ย ถ้าเทียบกันกับสิบปีก่อนนะตอนนั้นฉันเริ่มเนี่ยก็เริ่มด้วยเงินไม่กี่ล้าน ถ้านับจากตอนนั้น สองสาม ล้านเนี่ยตอนนี้เจ็ดสิบล้านมันก็จะถือว่าโอเคนะฉันก็ยังใช้ได้อยู่นะอาจจะไม่ได้ระดับผลตอบแทนระดับตำนานไม่ได้ว่าคิดย้อนกลับมาแล้วได้ผลตอบแทน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอาจจะเหลือแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่มันก็ยังถือว่าใช้ได้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยตอนนี้เออเศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ยคนลำบากก็เยอะคนที่อย่าว่าแต่ เก็บเงินเกษียณเลยปันผลหลักล้านเลยอยากจะใช้หนี้ให้หมดยังมีหนี้เยอะเกินไปยังมีหนี้เยอะกว่าสินทรัพย์เลยคนที่ตกงานคนที่อะไรเยอะแยะ ตอนที่เราอยู่เนี่ยมันคือดีมากแล้วยังทำมาหากินได้ครอบครัวยังอยู่กันครบแม้หนี้น้อยพอร์ตใหญ่ระดับหนึ่งแล้วก็มีความรักมีความสัมพันธ์ดีๆอันนี้ก็คือการ refocus ผมได้ใช้เทคนิคนี้บ่อยมากเพราะว่า ครอบครัวผมเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเป็นแรงบันดาลใจหลักของผมเลยนะเพราะนั้นทุกครั้งที่ผมรู้สึกจิตตกนะครับจะมา refocus ตัวเองถึงสิ่งที่เรามี อย่าไปมองสิ่งที่เราขาดเยอะไปมองสิ่งสิ่งที่เรามีต่างๆในชีวิต ก็ทำให้จิตเราขึ้นมาได้ นี่คือ state management ข้อสองจากโทนี่ โรบินส์ ข้อสองเลยนะครับ ของการแก้ไขสภาวะจิตที่ตกต่ำของเราก็คือ หาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ถ้าพูดได้ชัดเจนขึ้นก็คือว่า หาอินฟลูเอนเซอร์หรือ role model ใหม่ๆ ไปตาม ผมบอกได้เลยนะ จากประสบการณ์ที่ผมเจอนักลงทุนโค้ชนักลงทุนมาเป็นหลายหลายร้อยเป็นพันคนเนี่ยก็คือว่า สาเหตุหลักของความผิดพลาด คือการตามคนผิด เออเข้าใจว่าตามคนผิดก็คือว่า บางครั้งเราไปตามเอ่ออ้าวระดับโลกก่อนแล้วกันบางทีเราไปตาม คนอย่างจอร์จโซลอสหรือเราไปตามอย่างคนอย่างเรดาริโอผมไม่ได้บอกเขาไม่เก่งนะเขาโคตรเก่งเลย แต่ว่าสองคนนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเอออะไรอะ เป็น one in million อะคือเป็นคนที่ที่มีสัญชาตญาณมี instinct ในการเทรดระดับหนึ่งนะเพราะนั้นเนี่ยแม้เขาจะเก่งมากแต่การเรียนรู้วิธีเทรดของเขาอะมันไม่ได้สามารถทำให้เราเป็นเขาได้ เข้าใจป่ะเพราะมันเป็นเรื่องของเรื่องของจีนเรื่องของพันธุกรรมที่มันแบบว่าอาจจะ improve ยากแล้ว แต่เราจะดีกว่าถ้าเราจะไปตามคนอย่างโฮเวิร์ดมาร์กส์อย่างปีเตอร์ลินช์อย่างวอร์เรนบัฟเฟต ซึ่งเขาพึ่งพิงระบบที่เป็นวิทยาศาสตร์ เข้าใจป่ะ คือพูดง่ายๆว่าสมมุติว่าเราเเราอยากจะเรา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 กำลังพัฒนาตัวเองให้เก่งเนี่ย ถ้าเราไปตามคนที่เหมือนกับว่าหน่วยก้านดีมาก สูงสองเมตร เราอยากจะเป็นนักบาสแบบคนสูงสองเมตร ต่อให้เราไปเลียนแบบวิธีเล่นของเขายังไง เราก็เป็นแบบเขาไม่ได้ใช่ป่ะ เราจะไปเลียนแบบได้ดีกว่าคนที่มันเป็นค่อนข้างจะเป็นคนธรรมดา คนที่พึ่งพา กลยุทธ์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ คือตัวอย่างระดับโลกใช่ไหมมาถึงตัวอย่างระดับเมืองไทยมั่งก็คือว่า บางคนที่เราตามเนี่ยกูรูหรือเซียนบางคนที่เราตามเรานึกว่าเขาเป็นแบบว่า เซียนหรือกูรูที่แบบว่า green ใช่ไหมแต่จริงๆเขาอาจจะเป็นนักปั่นหุ้นเราไม่รู้ เขาอาจจะเป็น money gamer คือเป็นนักเล่นเกมการเงิน เป็นนักเล่นเกมการเงิน เป็นนักทำเกมการเงิน เป็นนักปั่นหุ้นแหละถ้าพูดกันตรงๆนะอ่าอย่างเงี้ยก็แปลว่า เออเราไปฟังความคิดของเขาไปฟัง mindset ของเขาว่ามันอาจจะดูสวยหรู แต่จริงมันไม่ได้ practical กับเรา โอเคป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพหลักเขาคือเขาคือการเป็นทำ เกมการเงิน อย่างนี้ก็เหมือนกันก็คือแปลว่าเราตามคนผิดแล้ว เราไปตามคนที่สรุปก็คือว่าเราไปตามคนที่ เออ เล่นเกมการเงิน หรือเราไปตามคนที่เขาเป็น เขามีพรสวรรค์เขาเป็นเอ่อ born to be เป็น one in million สองประเภทนี้คือเราไปตามแล้วมันไม่ทำให้เราดีขึ้นใช่ไหมวิธีแก้คือเราต้องไปตามเอ่ออาจารย์หรือกูรูที่สอนอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ กลยุทธ์ของเขาเนี่ยไม่ได้พึ่งพรสวรรค์ไม่ได้พึ่งสัญชาตญาณส่วนตัว ที่พัฒนาเองไม่ได้ กลยุทธ์ของเขามันพึ่งพิงระบบ พึ่งพิงวิธีคิด พึ่งพิง principles ที่เป็นวิทยาศาสตร์และใครๆก็ทำได้ คนที่ ไอ คิว อยู่ที่ค่าเฉลี่ยก็ทำได้ อ่าถ้ายกตัวอย่างให้มันเอ่อ specific มากขึ้นใช่ไหม ผมจากประสบการณ์ผมที่เจอนักลงทุนเอ่อส่วนบุคคลมาเยอะเนี่ยรายบุคคลมาเยอะเนี่ยก็จะมี mindset ที่ผิดอยู่สองสามข้อที่เป็นแบบว่า widespread มากคือคือพบได้ทั่วไปหนึ่งเลยคือชอบถือหุ้นน้อยตัวเกินไปใช่ไหมเออเช่นถือแค่ตัวเดียวเลย หรือถือแค่สองตัว เรียกว่าได้ก็ได้ไปเลยรวยไปเลย หรือไม่ถ้าเสียก็เจ๊งไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือไปมองเห็นเอ่อ role model ในสังคมบางคนที่เขาอาจจะถือหุ้นกระจุกตัวมากใช่ไหมเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้มันถึงจะได้เสียถึงจะรวยได้เลย ก็ไปทำทำตามเขา แต่ไปทำผิดตัวปุ๊บกลายเป็นเจ๊งเลยใช่ไหมหรือสองอาจจะเอ่อ role model ของเราฮีโร่ของเราบางคนอาจจะบอกว่าใช้ margin ตลอดเวลาใช่ไหมใช้ margin ตลอดเวลา แล้วก็เอ่อ position port เนี่ยแบบ extreme คือพูดว่าง่ายๆว่าบางครั้งก็ถือ cash ร้อยเปอร์เซ็นต์บางครั้งก็ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช้ margin ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้พวกพฤติกรรมพวกนี้มันเป็นอะไรที่เรียกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของเซียนเขาดีกว่า เป็นเรื่องของ คนแบบระดับ เรย์ ดาลิโอระดับจอร์จโซลอสหรือถ้าเป็นคนไทยก็คือเป็นระดับเซียนเหยียบเมฆเป็นระดับ born to be พรสวรรค์ปล่อยให้เป็นเรื่องแบบนั้นของเขาดีกว่า เพราะเราไปเลียนแบบเขาเนี่ยมันทำไม่ได้ เหมือนกับเขาแบบว่าเก่งมากตัวสูงสองเมตร แต่เราสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยเราจะไปเลียนแบบวิธีการเล่นของเขาไม่ได้ แต่ตัวอย่างของคนที่ใครๆก็เลียนแบบได้นะคนที่มี ไอ คิว กลางๆก็เลียนแบบได้นะก็คืออ่าปีเตอร์ลินช์โฮเวิร์ดมาร์กส์เอ่อวอร์เรนบัฟเฟตต์ดรนิเวศหรือกระทั่งอาจารย์เจเนี่ยอันนี้คือคนที่เรียกว่า ลงทุนแบบวิทยาศาสตร์จริงๆอ่ะคือไม่ไม่พวกนี้ไม่มีโอกาสที่จะแบบว่า ก้าวกระโดด ภายในปีสองปีก้าวกระโดดไม่ใช่ แต่มันมันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆโอเคป่ะเพราะว่าใช้หลักวิทยาศาสตร์ไม่ไม่ position แบบ extreme ใช่ไหมค่อยๆลงทุนถือเงินสดกลางๆ ถือหุ้นกลางๆ ไม่ใช้ margin กระจายเอ่อกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป อันนี้คือเรียกว่า อาชีพลงทุนจริงๆ ไม่ใช่อาชีพนักเสี่ยงโชคพูดง่ายๆนี่คือข้อสองที่เออเราลองเอาลองเอาไปคิดดู ถ้าเรากำลังอยู่ในสภาวะท้อแท้หมดกำลังใจในการลงทุน ข้อสุดท้ายเลยที่จะทำให้เรา come back ได้นะก็คือว่า self acceptance ก็คือเราต้องยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองนะเมื่อไหร่ที่เราทำข้อหนึ่งไปละทำข้อสองไปละทำข้อหนึ่งไปละเอ่อเปลี่ยน state ตัวเอง ดึงจิตตัวเองขึ้น เปลี่ยนอิริยาบถเอ่อไม่หมกมุ่นเกินไปใช่ไหมไม่อุดอู้เกินไป แล้วเรามาเริ่มรีวิวแล้วเราตามคนผิดเปล่า เราไปเลียนแบบคนที่เป็นเป็นแบบ เทพเทพหรือเปล่า เทพเกินไป เราเลียนแบบคนไม่ได้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วข้อสามที่จะทำให้เรา come back จริง ๆ เลยก็คือ self acceptance คือการยอมรับความผิดพลาดของตัวเองใช่ไหมเราต้องบอกเลยว่าไอการลงทุนที่ผิดพลาดของเราเนี่ย ลึกๆแล้วมันไม่ใช่ ผลลัพธ์ของสิ่งภายนอก แต่เป็นผลลัพธ์ของเราเองใช่ไหมเรามี mindset การลงทุน เรามี habits การลงทุน เรามี การศึกษาข้อมูลอะไรบางอย่างที่ยังน้อยเกินไปหรือยังไม่ถูกต้อง ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาพุทธก็อาจจะเรียกว่ายังเป็นมิจฉาเข้าใจไหมเป็นมิจฉาคือว่ายังไม่ถูกต้องอ่ะยังเป็นยังเป็นมิจฉา ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาเป็นสัมมา ก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักการที่ถูกต้อง อย่างเงี้ยเราก็จะเดินทางไปถูก เหมือนกับถ้าเรามีแผนที่ที่ผิด แผนที่ที่เส้นทางมันผิด เข็มทิศมันผิด อันนี้ก็เหมือนเรามีมิจฉาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีสัมมา ก็คือแปลว่าเราแผนที่เราถูก ทิศทางเราถูก ตำราเราถูก หลักการที่เรายึดจะถูก ถ้าเรายึดผิดตั้งแต่หลักการ คือพูดง่ายๆว่าหลักการที่เราเอามาใช้เป็นหลักการที่ผิด หรือเป็นหลักการที่ใช้ไม่ได้กับคนทั่วไป ใช้ได้กับเฉพาะพวกเทพเท่านั้น อย่างนี้ก็เรียกว่า ผิดตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเรายอมรับไปแล้วว่าเป็นความผิดของเราอะคำถามต่อไปก็คือว่า ก้าวต่อไปเราคืออะไรใช่ไหม หนังสือเล่มต่อไป ของเราคือเล่มไหน ที่จะปรับ mindset เราให้ถูกต้องมากขึ้น คอร์สเรียนหรือคอร์สสัมมนาคอร์สต่อไปคือของเราคือคอร์สไหน ที่เราจะปรับ mindset ของเราให้ดีขึ้น หุ้นตัวต่อไป sector ถัดไป อยู่ใน sector ไหน ซี โอ ซี หรือ Circle of Competence ใน area ไหนที่เราจะเข้าไป เมื่อไหร่เรารู้แล้วแล้วว่าเรากำลังมีจุดบกพร่องที่ไหน ไอ้ที่เรายัง ไม่ได้ตามที่คิดเนี่ย เป็นเพราะ mindset เป็นเพราะ อี คิว เป็นเพราะเรื่องเราอ่อนเรื่องเศรษฐศาสตร์ เป็นเพราะเราไม่เข้าใจทฤษฎี Black Swan เป็นเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องกิจการอย่างแท้จริง business model เรื่อง cash flow เรื่อง balance sheet เราต้องไป analyze ก่อนว่าตกลงเราจุดอ่อนเราอยู่ไหน เราไปแก้จุดอ่อนนั้น ไปหา หนังสือไปหาอาจารย์ ไปหา กูรูที่จะมาแก้จุดอ่อนนั้นของเราได้ อย่างในลูกศิษย์ของผมเนี่ยผมก็บอกเลยว่า จุดเด่นของผมที่ทำให้ ลูกศิษย์ทุกคนเก่งขึ้นมาได้หลายคนเก่งขึ้นมาได้อย่าว่าทุกคนเลย ก็คือเรื่อง อี คิว ใช่ไหมผมผมบอกว่าเรื่องเรื่องงบการเงิน เรื่อง business model เรื่อง ไอ คิว อ่ะการวิเคราะห์ธุรกิจอ่ะ ผมมีทีมนักวิเคราะห์มาสอนนั่นไม่ใช่จุดหลัก จุดเด่นหลักของผมโอเคป่ะ จุดเด่นของผมคือผมสามารถ พูด สอนจนกระทั่งคนเนี่ยเหมือนกับว่าถูกโหลดซอฟต์แวร์ใหม่ บวกสุถูกโหลด mindset ใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่ อันนี้คือจุดเด่นหลักของผม นี่ก็คือ สาม ข้อนะครับที่ผมใช้มาตลอดเวลาต้องการจะ come back จาก สภาวะจิตที่ตกต่ำท้อแท้ไม่อยากลงทุนแล้วเบื่อแล้ว รู้สึกแบบไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีไฟก็คือ สาม ข้อนี้ ข้อแรกก็คือสรุปเป็นทีนะครับ ข้อแรกก็คือ state management ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเทคนิคจากของโทนี่โรบินส์ใช่ไหมข้อสองก็คือหาแรงบันดาลใจที่ถูกต้องแรงบันดาลใจใหม่ๆที่ถูกต้องก็คือผมเองเนี่ยตลอด สิบสาม ปีช่วงแรกๆก็ตามคนผิดมาเยอะนะอย่าอย่าอย่าบอกว่าผม ตามคนถูกตั้งแต่ต้นมี mindset ที่ถูกต้องตั้งแต่ต้นไม่ใช่นะตอนแรกๆผมก็ไปตามเป็นแบบอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ยังไม่ได้ร่ำรวยจากการลงทุนด้วยซ้ำใช่ไหมแต่อาจจะอาจจะอาจจะพูดเก่งบรรยายเก่ง พูดง่ายยังไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรมาก ไปตามคนที่อาจจะเป็นนักเสี่ยงโชค ไปตามคนที่อาจจะเป็นนักปั่นหุ้น ไปตามถ้าเป็นระดับโลกก็คือเป็นพวก born to be คือ George Soros อะไรเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สำเร็จแบบเขา เพราะว่ามันโจทย์มันต่างกันพูดง่ายๆใช่ไหมอันนี้คือข้อสองแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยก็คือว่าเอ่อ ยอมรับจุดอ่อนตัวเอง เห็นมองให้เห็นจุดอ่อนตัวเอง เราอ่อนตรงไหน แล้วไปแก้ไขจุดอ่อนจุดนั้น หาคนหาคนหรือหนังสือที่จะมาแก้ไขจุดอ่อนจุดนั้นของเราได้ นี่คือ สาม ข้อที่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนแน่นอนถ้าลองเอาไปทำอย่างตั้งใจนะครับ วันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับ ผมอาจารย์เจ Ekarith Ekasmith นะครับ ก็รักทุกคนแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนหุ้นมีปันผล ปีละ หนึ่ง ล้านเป็นอย่างต่ำทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ทุกคนที่มาตามเพจ Millionaire College รวยหุ้นง่ายๆไซอาจารย์เจ ต้องตั้งเป้าอย่างต่ำสุดคือมีปันผล หนึ่ง ล้านต่อปีนะ ตอนนี้ลูกศิษย์ผมในคอร์ส หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนเนี่ยไม่มีใครตั้ง หนึ่ง ล้านทุกคนนะ ส่วนใหญ่เกิน หนึ่ง ล้านทั้งนั้นอย่างต่ำๆก็ต้องมี สอง ล้าน เพราะนั้นคุณเหมือนกันนะครับ อย่างต่ำต้องตั้ง หนึ่ง ล้านไม่ได้เรื่องเยอะนะ หนึ่ง ล้านต่อปีก็คือคิดต่อเดือนก็คือ แปดหมื่น กว่าบาทเอง ถ้าเรามีปันผล หนึ่ง ล้านต่อปีไม่ได้ว่าเราเกษียณแบบรวยมหาเศรษฐีอะไรมากมายนะ แค่พอดูแลครอบครัว อันนี้เป็นเป้าหมายขั้นต่ำที่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ และไม่ได้ใช้เงินเยอะเกินไป วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ตัวเนี้ยมัน valuation มัน fragile แล้ว แล้ว business มันก็ไม่สามารถจะ maintain แบบนั้นได้ มันก็มา enhance yield ให้ก็คือคุณชนะชนะตลาดในใน at a wide mar- wide margin ถ้าพูดได้ถูกจริงต้องบอกว่า เมื่อเกิด black swan หรือเกิด randomness ไอ้พวกเนี้ย คือกลายเป็น wave สร้างตัว black swan เนี่ยถูก underestimate คือพูดง่ายว่าโลกเราเนี่ย volatile กว่าที่คนส่วนใหญ่คิด